มาเร็ว หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะงมกุ้งกันนะครับเพื่อนๆ
ว้าว
ถ้าตำแล้วยิ้มมันจะอร่อยด้วย
Okay.
อร่อยครับสุดยอด
อย่าบอกเขานะว่าเป็นงมหมูในน้ำไม่เชื่อนะ
เอาไงเนี่ย หมูหมึกกึ้ง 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 ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์ครับอยู่ที่กาญจนบุรี เอกสู้สู้ เอกสู้สู้
เหมือนนักกีฬาที่ผายเลยว่ะเอก
โอ้โห
ทรงมึงได้ว่ะเอก
ได้ว่ะได้ว่ะ
ใครดูมันได้แท้ทรงมึงได้ว่ะเหมือนนักกีฬาเลยอ่ะ
ไม่ กลัวเหล้าโลนอย่างเดียวนะ อย่างอื่นนี่กูไม่กลัวเลยนะกูบอกให้
เฮ้ย มึงพกอะไรมาเนี่ย
เหล้าดิ
เอา
มันเอาน้ำออกมันบามัน
เอา
น้ำไหลโพด
ไปมึง
มึงไปข้างหน้า
อยู่ได้ตรงนี้
กูไปแล้วนะ
เวลาคนไทยอยู่
ไปยัง
เปล่ามันแต่จะยิ่งไม่ดีนะ
เดี๋ยว
ไป
โอ้ย พี่นั่งดีๆ
มึงนั่งหลังดิ มึงนั่งหน้ากูไหม
พี่เยอะมาอีก
พี่เอกขยับมาอีก
พี่เอกขยับมา
หรือไม่ก็พี่เอกก็ขยับ
เดี๋ยว
พี่เอก
ไม่ได้ถอยมา
พี่ขยับลงมาอีก
ไม่ได้
ขยับลงมา เอาขาไว้เหมือนเดิมอ่ะ เออ นั่นแหละ
พี่เอกก็ต้องขยับไปข้างหน้าอีกไม่งั้นมันหนักข้างหลังนะเนี่ย
เดี๋ยว กูตั้งยังตั้งลำไม่ได้เดี๋ยว
โอ้โห
ตั้งรับก็ได้เลย ไอ้ เดี๋ยวไอ้ต้นไม้ต้นล่าสุดใช่ไหม
พี่เอกมาข้างหลัง
เอาเนี่ย ต้นไม้ต้นล่าสุดนะ
เออ
ต้นเนี่ยต้นใกล้สุดเนี่ย
ต้นโตของเพื่อนเนี่ย
ตัวดำๆตัวโตกว่าเพื่อนนะ
เอา
ไปไป
หนึ่งสอง
ไป
ดีนะ
ไป ไป เนี่ยนอนใกล้ๆไหมโอ้ยไอ้ก็ได้ เอ้า ของโง่ขึ้นมาน่ะ สองคนนี้ที่ถึงกันต่อไม่ไหม โอ้ยคนละทางมานี้แล้ว เอ้า เออมาพัดพัดพัด
เราสามคน แรกเขาขอกันว่า
ไปมา ก่อนจะสร้างแล้วบนเลี้ยวมา เขาให้ไปหอดแล้วก็เลี้ยวมาหอดสี่ก่อนไปที่เขาก่อน มึงเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เออ
คุยไว้อย่างดีเลยโอ้โหตายแล
คำไหนคำนั้น้อ่ะไม่รู้หรอก
ว
หัวแตกแล้วมึงกู
เอาละครับเพื่อน ตอนนี้เราจะไป
ไปมาแล้วรอบนึงไม่ทันเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ
อีกเพื่อนๆอีกแล้วครับ ตอนนี้เราจะไป โซฟากันนะมีพี่เอกครับแล้วก็ น้องแพนนะครับ แพน
ไป
ไปเลยครับไปสองคนเลย
นั่ง
สามคนเหรอ
ไปแล้ว
มาหน้ามดมีใครบ้างมีพี่โปครับพี่โปโซ่พี่โปโซ่โซ่ มา เมื่อกี้
แล้วก็พูดมา
ไปแล้ว
ว้าว
ผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
เดี๋ยวขึ้นนี่อะไรพี่
โอ้โห
มาแต่เราไว้นะ
แต่ละคนนะ
ไปเลย
จับแน่นนะ น้ำเต็มหูเลย
เดี๋ยวเราไปโซฟากันดีกว่าครับเดี๋ยวไปโซฟากันเลย ตามกันไปนะครับเพกไปโซฟาไหม
โอ้ไป
เราไม่ได้เอาที่เผาหัวมาด้วยเหรอ
พอหัวผมไม่ได้มาพี่เพราะว่า โอ้โห จอกล้องเต็มหมดเลย
แล้วมึงเอากล้องไปไงเนี่ย
เดี๋ยวกูไปได้
เอ้ยมันตัดภาพนิ่งได้ป่าวะ
ฮะ
มันตัดภาพนิ่งได้ป่ะ
ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับแล้วก็เรามาล่องแพเปียกกันนะครับแพเปียกคือว่า เป็นแพที่อยู่กับน้ำนะครับเพื่อนๆอยู่กับน้ำแต่ว่ามันไม่เราไม่ได้มาเป็นแพเทคนะ นี่ครับเพื่อน
มาดิมาดิ
หมาก็เล่นน้ำกันนะฮะ
มาดิ มาดิ
ผมก็พามันโอ้
มาดิ
นี่ฮะ
ตามมันมา
นี่ชื่อถุงเงินครับถุงเงิน
ลาก
นี่เลยครับชื่อถุงเงินครับ
มันว่ายน้ำแข็งเลยแแบบไม่
โอ้โห
คึกเลยอ่ะคึกเลยอ่ะ
กล้าลง
นี่ครับ
ลากขามลงมา
นี่เหรอ
จะหลบจะหาทางไป มา
ลงมาลงมา
มาแต่มา
โอ้โห
จะมาหาเธอได้ข้างนี้ข้างนี้
นี่ยังล่ะ
แมงอะไรก็ไม่รู้ตัวยาวๆกลัวมันกัด
เฮ้ยแมงนั้นมันกัดนะระวังนะ
จะเอ๊ะจะเอ๊ะ
มา
ถุง
นะตอนนี้เราอยู่กลางเขื่อนของเขื่อน
หรือ
ศรีนครินทร์
ศรี
มันไม่โหลดอยู่ใช่ไหม
น ครินทร์นะครับโอ๊ยทำไมกล้องผม มันขึ้น
มันลอย
ไปฟ้าอย่างนี้เนี่ย ทำไมเราเพื่อนๆ
เบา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 
เกินไปแล้วเรา
เอาลงมาทำไมเพราะกันไปดังอย่างอยู่หันอยู่เนี่ย
พี่ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
นี่นะครับ
ถ่ายภาพนิ่งขอภาพนิ่งหน่อยได้ไหมเพื่อน
ขอภาพนิ่งเหรอเพื่อน
ใช่ตัดแป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวขอภาพนิ่งเลยนะ
มาเร็ว หนึ่ง สองสาม
ขอแชร์
โอเค โอ้โห
พี่ก็ว่ายน้ำไม่เป็น
สองตัวนี้สนุกใหญ่กันเลยครับหน่อยพี่ฟังหน่อย ขอไปลงน้ำหน่อยเด้อ
ไหนนะหันทางไหนเนี่ย
ถ่ายพี่ถ่ายให้เยอะมากแล้วจริง
ถ่ายไงล่ะ
ก็ถ่ายเลยก็พอแล้ว
ๆพี่ถ่ายไปเยอะมากแล้วตอนนี้เราอยู่กลางเขื่อนคุณด่านประการชนนะครับอยู่ที่นครนายกไม่ใช่
หุย
โอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีนะฮะแล้วก็อยู่ศรีนครินทร์ครับเพื่อนๆโอ้โห
เนี่ย
มาจากไหน
ตายแล้ว
อ่ะ
อยู่ศรีนครินทร์ครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวให้ดูรอบๆให้ดูรอบๆ
โอ้โหหมาแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหไม่กลัวน้ำเลย เดี๋ยวขอลงน้ำกับเพื่อนๆบ้างนะครับ
แมน
ยังไม่ได้ลงเลยเนี่ย ไอ้ที่ลงนี่คือมีแผนนะ
ทำไมปวดฉี่
มันปวดฉี่นี่เร็ว
ดูดิถ่ายพี่แพรนั่นหน่อยพี่แพร
สมปอง ไหน
ยังไม่ลงน้ำเลยนะ
ไปเกาะไปตรงนู้นแล้วก็
โอ้โห มันไม่ลึก พี่ลองลงดูดิมันไม่ลึก
เฮ้ยเฮ้ยดูสองตัวนี้สิดูสองตัวนี้ดิ
แกไม่กลัวแล้วอ่ะ
ดูสองแต่ไม่กลัวแล้วอ่ะ
แรกกลัว
เอ้ย มาตอนแรกนี่กลัวมากเลย
ต้องพามันมาบ่อยๆ
มาแล้วมา
โอ้ยไอ้เหี้ยสองตัวนี้เนาะ
โอ้ย
สุดยอดหมาจริงว่ะ
หมา
อ้อมอ้อม
โอ้ มันสนุกกันแล้วอ่ะ
โอ้โหวิ่งกระจายเลย
ดีใจมันได้เล่นมันได้อันนี้
แต่ตอนที่มาตอนแรกๆมันกลัวมากอะนะ
เจี๊ยบเอาไป ถ่ายรูปสิถ่ายไงล่ะเลือกไงล่ะ เอ้า
เย็บจัดการ
โอเค วันนี้คลิปนี้เนี่ยจบแค่นี้กันเดี๋ยวก็ชอบให้กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์
ไม่ชอบก็กดแชร์
ไม่ชอบก็กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามสมพงษ์พากินพาเที่ยวนะฮะ See you พรุ่งนี้เจอกันที่น้ำตก
ไปรถโซดา
ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกัน ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็อยู่ที่ภูนกเอื้องรีสอร์ทนะครับ
โอ้เรื่องที่ไหนอีกแล้ว
หมูหมกกุ้ง
หมูหมกกุ้ง
ทำไม
หมูหมกกุ้ง
โอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวกันครับ เพื่อนๆ breakfast อาหารเช้าครับ
แค่ให้มันยกแค่ถังเปล่าเลยแค่นั้นมันหอบแล้ว
พี่พงหงายละ
ฮะ
พี่พงหงายหลัง
ไหนไหน
ตำมันสูตรเขา
มั่ว
หงายแต่แก้วแก้วเหล้าอยู่แต่แก้ว
แต่คนที่ไปเลยแต่แก้วยังอยู่
รักษาแก้วด้วยชีวิต
รักษาเท่าชีวิตมันแหละ
<laughs>
ห่วงหรอก
แก้วยังตั้งอยู่เลย คุณหมอไปได้กินนมเลยละ เอามาเห็นเป็นหนัง
ไข่ดาว
แต่ปลาขึ้นมาบ้วนตัวใหญ่มากเลยว่ะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลองดู
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยก็ไม่เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยก็ไม่ทำ
ถาม
เออกินไส้สับ
เรียบร้อย
ก่อนไม่เหลือ
ตายเรียบร้อยเลยนะ
งานนี้ก็เหนียว
เนาะเนี่ย
ใส่ไปครึ่งนึงผสมกับโอวัลติน
โอเคตอนเช้านี้แค่นี้แล้วกันนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดติดตามให้ด้วย